นี่ครับกลับมากับปานี้คือเก่าครับผม
คราวที่แล้วรุ่นแรกโอ้เน่าหมดเลย แต่ตอนหลังก็เลยขอเขาไม่เหลือเอากินได้
อันนี้ข้างบ้านพี่น้องมีบ่หลายหยามบ่หลายแล้วก็ตัดแต่งต้นไม้
ไอ้ที่มันปีเดียวได้ลูกสองลูกเลย
ต้นหม่อนครับผม แล้วก็มีหมองนี้ครับหน้าบ้านครับผมบ่หลายครับพื้นที่บ่หลายครับนี่ครับมีข้างบ้านนิดนึง แล้วก็ตัดแต่งอันขอบ ต้นไทรเกาหลีแต่ฝั่งพุ่นเพิ่นปลูกครับฝั่งนี้บ่มีหรอกแต่ว่ามันล้ำเข้ามาในบ้านก็ต้องเฮ็ดตัดออกนะครับเนาะเพราะว่าบ้านหลังนั้นบ่มีคนอยู่ครับผม นั่นก็สิขึ้นเสาไฟครับผมเดี๋ยวลุงแอกก็สิตัดให้ มีประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวลุงแอกตัดเสร็จ ลุงแอกก็สิบอกว่าค่าจ้างเท่าใดเนาะครับเนาะเป็นชมเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ เป็นตัดหญ้าสร้างอาชีพสร้างรายได้เป็นอาชีพเสริมพี่น้อง ก่อนที่เราจะตัดนะครับเราก็ต้อง save ร่างกายเรานำนะครับเด้อ ใส่หมวกอีโมงครับผมหรือใส่หมวกกันน็อกก็ได้ใส่แว่นตาครับผมมีถุงมือก็ใส่ถุงมือนะครับเด้อ ใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวแล้วก็รองเท้าบูทพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้ก็ ตัดหญ้าเสร็จแล้วครับ มีไม่เยอะครับผมนี่ครับ วันนี้ก็จะกวาดนะครับทำการกวาดแล้วก็เก็บใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็เอาไปทิ้งนะครับ ทำให้เอี่ยมให้สะอาดครับเดี๋ยวลุงเอกก็จะขึ้นไปตัด ต้นไทรเกาหลีก่อนนะครับนี่มันล้ำเข้ามาในบ้านเขาครับผม นี่ข้างบ้านก็เสร็จเรียบร้อยครับผมเสร็จเรียบร้อยครับผมนี่ครับรับจ้างตัดหญ้านะครับเป็นอาชีพเสริมสร้างอาชีพสร้างรายได้ครับผม เดี๋ยวก็จะเอาไปทิ้งนะครับนี่ครับต้นไม้ต้นไอ้ไทรเกาหลีลุงเอ็กก็เลื่อยลงแล้วนะครับนี่ครับ เยี่ยมสะอาดครับผม หาอยู่หากินพี่น้อง ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงเอ็กพาแซบกับป้านีด้วยนะครับทำมาหากินนะครับผมวันหยุดรับจ็อบตัดหญ้านะครับ นี่ครับมากับรถคู่ใจรถขายยำครับผม ครับสำหรับค่าแรงบ้านหลังนี้นะครับ ก็มีนิดเดียวไม่เยอะครับผมตัดแต่งกิ่งไม้ด้วย ก็แม่คิดค่าแรง400 บาทครับผมทำงานประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เสร็จไปหนึ่งหลังแล้วนะครับนี่ลุงแอ๊กมาต่ออีกหนึ่งหลังครับผม วันนี้ได้2หลังนะครับ หญ้าก็ประมาณนี้ครับผมมีแค่หลังบ้านครับผม ก็ข้างๆหน่อยหนึ่งนะครับ ไปครับหลังที่2ครับผม ไปลุยกันเลยตัดหญ้าสร้างอาชีพสร้างรายได้ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ครับ หวดแป๊บเดียวครับผม ตอนนี้ก็กำลังกวาดนะครับ กวาดกองกองกองแล้วก็ใส่ถุงปุ๋ยไปทิ้งครับผม นี่ครับ ตัดแล้วก็จะเอี่ยมหูเอี่ยมตาสะอาดแบบนี้นะครับ ทำให้ดีทำให้สะอาดนะครับ รับจ้างตัดหญ้าครับผม เวลาหญ้ายาว ผู้ที่ใช้บริการเขาก็จะโทรหาเราอีกครั้งครับผม ถ้าเราทำดีนะครับ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ รับจ้างตัดหญ้าสร้างอาชีพสร้างรายได้ครับผม บ้านหลังนี้ก็ถือว่าหญ้าเพิ่งยาวครับ ไม่หนาเท่าไหร่ก็ลุงแอ๊กก็ทำอยู่ที่ประมาณไม่ถึงชั่วโมงครับผม ก็คิดราคา 300 บาทนะครับ นี่ครับ ตัดหญ้าสร้างอาชีพสร้างรายได้ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมทุกท่าน รวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะครับ สวัสดีครับผม
สรุปวันนี้ได้ 2 หลังครับ ค่าแรงรวมกันก็ 700 บาทครับ